ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่ 4 แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ LINE แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
鉄血巡洋艦のローンです。かの世界では構想段階でしか存在していなかったのですが。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ นี่ถือว่าเป็นช่วงรายการใหม่นะครับจะออกมาวันละ1คลิปนะครับจะเลือกเรือ1ลำนะครับแล้วก็มารีวิวให้นะฮะรีวิวนะครับอ่าน skill เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ดูข้อดีข้อเด่นนะฮะแล้วก็เอาไปใช้งานอย่างไรนะครับใส่เกียร์อะไรนะฮะจะเป็นคลิปเน้นความรวดเร็วนะครับยังไงซะเนื้อก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่พี่ไม่ใส่น้ำลงไปเวลาใส่น้ำเยอะเนี่ยพี่ก็ทำงานเยอะขึ้นด้วยแล้วก็บางทีก็ไม่ทำออกมาสักทีนะครับดังนั้นเราก็ตัดประเด็นเรื่องไม่ต้องเจือเลยนะครับก็ทำแบบนี้แหละนะฮะนี่ถือเป็นคลิปแรกนะครับขอเริ่มที่โลนก่อนละกันตัวนี้มีคนถามเยอะมากก็ตอบซ้ำๆอยู่บ่อยครั้งนะครับวันนี้เรามาสรุปกันเลยดีกว่าเวลาครั้งหน้าถ้ามีคำถามยกคลิปให้เลยนะครับก็จะได้ชัดเจนด้วยแล้วก็ข้อมูลครบถ้วนด้วยนะครับถ้าครั้งหน้านะครับอยากได้ลำไหนนะครับก็แจ้งมาได้นะครับถ้าขอกันมาเยอะนะครับก็จะมาก่อนนะฮะ มาดู status กันก่อนนะครับโลนนะครับเป็น Heavy Cruiser ของ IRONBLOOD นะครับเป็นเรือวิจัย phase 1นะครับส่วนที่โดดเด่นที่สุดนะครับปืนของ Heavy Cruiser ที่ส่วนหลักเนี่ยแสดงผล 130% นะครับมี2กระบอกนะครับมีตอร์ปิโดด้วยแต่ไม่มี Preload นะครับแสดงผล 110% นะครับ Anti Air 110% นะครับ ใช้แปลนทั้งหมด343 ใบนะครับที่จะทำ6ดาวนะครับเงื่อนไขนะครับที่จะสามารถวิจัยได้นะครับจะต้องมีเรือ IRONBLOOD 7 ลำนะครับน้องๆจะต้องสะสมเรือของ IRONBLOOD ให้ครบ7ลำก่อนนะครับเงื่อนไขนี้ในปัจจุบันทำไม่ยากแล้วนะครับเพราะว่าเรือ IRONBLOOD ตอนนี้ก็พอจะหาได้จำนวนหนึ่งนะครับเป็น10ลำเลย มาดู status กันก่อนนะครับ HP นะครับอยู่ที่ 5,382 ถึง 5,920 นะครับ status ตรงนี้มันจะเป็นเลเวล100 ถึงเลเวล120 นะครับค่าปืนใหญ่ 248 ถึง 283 ซึ่งถือว่าสูงมากแล้วก็มีปืน 2 กระบอกด้วยนะครับสำหรับโลนแล้วก็ถ้ามาดูเกราะนะครับเกราะแบบ medium นะครับ3ส่วนนี้น้องจะเห็นนะว่า HP เยอะเกราะ medium นะครับแล้วก็การโจมตีจากปืนหลักก็ถือว่าไม่ได้ด้อยนะครับก็คือเป็นทั้ง tank เป็นทั้ง damage นะครับ anti-air ก็ถือว่าไม่ได้กระจอกนะครับ202นะครับถึง 233 ค่าตอร์ปิโดนี่ถือว่าแถมมานะครับเพราะว่าโลนไม่ได้เน้นเลยนะครับ187ถึง215นะครับ ค่า reload 149 ถึง 171 ถือว่าเร็วมาก แล้วก็มันจะมี skill ในการสอดคล้องกับตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ค่าหลบหลีกนะครับ 39 ถึง 78 นะครับ เรือ Heavy Cruiser เนี่ย มันจะเริ่มหลบเก่งหลังจากเลเวล 100 เป็นต้นไปนะครับ โรนเนี่ยจะเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ก็ต่อเมื่อ 100 บวกนะครับเลเวล แล้วก็ค่าความแม่นยำ 112 นะครับถึง 125 จริงๆก็ถือว่าแม่นมากแล้วสำหรับ Heavy Cruiser นะครับ แต่ถ้าต้องปะทะกับพวกเรือพิฆาตหรือเรือลาดตระเวนเบาเนี่ย ก็ควรเสริมความแม่นยำไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้น damage จะตกไปนะครับ speed 26 ถือว่าเป็นจุดด้อยของโลนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมัน 13 ถือว่าใช้เยอะนะครับ เป็นเรือระดับวิจัยนะครับ tier อยู่ tier 0นะครับ ก็อยู่มานานแล้วด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีข้อกังขาเพราะว่าเจ๊เก่งมากนะครับ ลืมกล่าวเรื่อง luck ไปนะครับ เรือวิจัยจะ luck 0นะครับ แต่ว่าถ้ามีระบบ Phase Simulation แล้วจะสามารถเพิ่ม luck ได้อีกนิดหน่อยนะครับ ไปดู skill กันนะครับ skill แรกเป็น skill สีแดงนะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับ ปืนหลักจะเปลี่ยนเป็นกระสุน HE นะครับ เมื่อยิงปืนหลักจะเพิ่มค่า reload 3%นะครับ สะสมได้ 12 stack นะครับ ยิงไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งสะสมยิงเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ และทุกๆการยิงปืนหลักครบ 2 ครั้งนะครับ จะสลับกระสุนนะครับ ระหว่างกระสุน HE เปลี่ยนเป็น AP ยิงอีก 2 ครั้ง เปลี่ยนเป็นกระสุน HE HE ยิงอีก 2 ครั้ง เปลี่ยนเป็นกระสุน AP สลับกันไปมานะครับ เงื่อนไขของ skill นี้นะครับ ไม่ว่าน้องจะเปลี่ยนปืนอะไรก็ตามนะครับ มันจะเปลี่ยนกระสุนให้นะครับ แต่ว่ารูปแบบการยิงยังคงเป็นของปืนนั้นๆอยู่นะครับ เช่นยิงออกไป 6 นัดเนี่ยก็เป็น 6 นัดนะครับ แต่ว่ากระสุนถูกเปลี่ยนไป บางทียิงออกไป 3 นัด 3 นัดนั้นก็เปลี่ยนเป็นตามกระสุนที่โลนระบุเอาไว้นะครับ ปืนของโลนนะครับ เราจะสนใจแค่ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือรูปแบบการยิงนะครับ 2 ก็คือความเร็วในการยิง พอมาถึงจุดนี้นะครับ พี่ขอแนะนำปืนให้น้อง 2 กระบอกนะครับ เอาไปเลือกใช้กันเอง กระบอกแรกนะครับ Prototype Triple 203 AA Gun นะครับ กระบอกนี้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือมันยิงเร็วนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันเป็นกระสุน HE ปกติกระสุน HE มักจะยิงเร็ว แต่สำหรับโลนแล้ว โลนไม่สนใจเรื่องกระสุนนะครับ แต่ว่าความเร็วของมันเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับโลนตรงที่ว่าจะทำให้ buff ค่า reload ของโลนติดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ท่ายิงเต็มกำลังของโลนเนี่ยใช้ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับสายฟาร์มนะครับที่ต้องการจบเร็วนะครับ กระบอกนี้แนะนำนะฮะ กระบอกที่ 2 นะครับ Prototype Triple 203 mm Main Gun SKC นะครับ กระบอกนี้เดิมเป็นกระสุน AP นะครับ มันยิงไปทั้งหมด 6 นัดนะครับ คือมันโหลดช้านะครับ แต่ว่ามันยิงเยอะ มันเลยทำให้โลนเนี่ยทำ DPS ได้สูงสุดนะครับ ถ้าใช้กระบอกนี้นะครับ แต่ว่ามันจะยิงช้า มันเหมาะกับเกมยาวนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่ปะทะบอสอะไรเงี้ย เราต้องสู้อยู่สักพักหนึ่งแหละ buff ติดครบแน่นอน 12 นัดเนี่ย และช่วงท้ายๆโลนจะทำ DPS ได้สูงสุดนะครับ 2กระบอกนี้คือปืนที่พี่ก๊อฟแนะนำนะครับ ดังนั้นถ้าน้องจะใช้กระบอกอื่นน้องก็ต้องเข้าใจหลักการของ skill นี้ก่อนนะครับ มาดู skill ที่2นะครับ เป็น skill สีฟ้านะครับ ทุกๆ 30 วินาทีนะครับ จะสร้างโล่ barrier 4 อันนะครับ โล่สามารถรับกระสุนได้ 8 นัดนะครับ อยู่ได้นาน 15 วินาที skill นี้นะครับ ถ้าขึ้น phase simulation ระดับสุดท้ายได้แล้วนะครับ สตาร์ทมาจะสร้างโล่ทันทีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นโล่ที่อลังการที่สุดในเกมนะครับ เพราะมันจะหมุนรอบตัวเลยนะครับ แล้วก็มีอันยื่นๆอยู่ข้างหน้าอันหนึ่ง อันนี้คือสามารถปกป้องทีมได้ดีมากนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดแท้งเลยสำหรับโลนะครับ คือตัวเองก็อึดอยู่แล้ว แถมยังมี skill ป้องกันเพื่อนด้วยนะครับ โล่นี้มันจะกันกระสุนนะครับ แต่ว่าไม่ได้กันตอร์ปิโดนะ แล้วก็ skill แถมของพวกเรือวิจัยนะครับ โจมตีไซเรนแรงขึ้น 15% นะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ โจมตีเต็มกำลังนะครับ เมื่อโจมตีปืนหลักครบ 8 ครั้งนะครับ โจมตีเต็มกำลังโลนนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายิงอลังการมากนะครับ มีกระสุน HE ปนไปกับกระสุนเจาะเกราะนะครับ มาถึงส่วนเกียร์นะครับ อันนี้คือเกียร์พี่ก๊อฟแนะนำนะครับ แนะนำให้ 3 ชุดนะครับ ชุดแรกเนี่ยเน้นความอยู่รอดนะครับ เอาหน้าที่หลักเป็นหน้าที่แท้งนะครับ ทั้ง 3 ชุดเนี่ยจะมีส่วนที่เหมือนกันก็คือตอร์ปิโดกับส่วนของ anti-air นะครับ อันนี้ตอร์ปิโดแล้วแต่ชอบนะครับ anti-air ที่ว่ากระบอกนี้เด็ดสุดนะครับ เพราะว่ามันจะเสริมค่าความแม่นยำด้วยนะครับ มาส่วนเกียร์เสริมนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เน้นความอยู่รอดก็กันต่อให้กับโลนด้วยนะครับ อันนี้ลดความเสียหายจากตอร์ปิโดไป 30% แล้วก็เพิ่ม HP อีก 350 ถ้าตีบวก 10 แล้วนะครับ แล้วก็เกียร์ชิ้นที่2เนี่ยเพิ่มค่าหลบหลีก 40 ซึ่งชิ้นนี้เพิ่มสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่ม HP อีกนิดนึงนะครับ 60 แล้วก็ทุกๆ 20 วินาทีนะครับ จะมีโอกาส 30% นะครับ ที่จะเป็นอมตะ 2 วินาทีนะครับ ก็เสริมความอยู่รอดให้สุดๆไปเลยนะครับ Heavy Cruiser ถ้ามีค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นมานะครับ เก่งขึ้นมหาศาลนะครับ เซตนี้จะเอาไป PVP ก็ได้นะครับ จะเอาไปปะทะบอสก็ได้นะครับ เน้นความอยู่รอด เน้นแท้งให้เพื่อนนะครับ แล้วก็เซตที่2นะครับ จริงๆ เปลี่ยนชิ้นเดียวเองนะฮะ แต่ว่าจะใส่ไปคู่ก็ได้นะครับ คือเพิ่มค่า speed ให้โลนไปเลยนะครับ เพราะบางทีในสถานการณ์บางอย่าง เช่นปะทะบอสด่าน EX เนี่ย คือการโจมตีของบอสมันเต็มจอเลย ถ้าโลนเอาไปนี่มันจะถ่วงเพื่อนมันทำให้ทีมช้านะครับ ก็เพิ่ม speed ให้สูงสุดไปเลยนะครับ ยังไงซะเราก็เล่นมืออยู่แล้ว ก็พยายามหลบกระสุนนะครับ อย่างน้อยเอาโลนไปอ่ะโดนไปสักที2ทีคงไม่จมหรอกนะฮะ ก็คงทนได้สักพักหนึ่งนะครับ ส่วนเกียร์เซตที่3นะครับ อันนี้เน้นฟาร์มเพลินๆนะครับ ด่านที่มันสั้นๆนะครับ แป๊บๆจบนะครับ ก็เน้นความเร็วนะครับ เกียร์เสริมก็เพิ่มค่า reload เข้าไปนะครับ เพิ่มค่า firepower เข้าไป และนี่พี่ใส่ SG Radar ด้วยนะครับ อันนี้เพิ่มค่าความแม่นยำเข้าไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็หลบหลีกขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ ก็เสริมเอาตัวรอดของโลนได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็สักลำหนึ่งจะต้องมีใครใส่ SG Radar ไป จะเลือกเป็นโลนก็ไม่ผิดนะครับ ก็จะทำให้เจอเรือซุ่มโจมตีน้อยลงด้วยนะครับ เกียร์ก็สามารถ mix and match กันได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง copy ไปแบบเป๊ะๆก็ได้นะครับ คือเลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับ จริงๆมันมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือถังดับเพลิงนะครับ ด่านไหนที่กระสุน HE เยอะแยะไปหมดติดเพลิงไหม้นะครับ ก็ใส่ถังดับเพลิงให้โลน ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ พี่เชื่อว่าถ้าพี่ทำคลิปอย่างนี้เยอะๆนะ สักวันหนึ่งน้องจะต้องเข้าใจหลักการในการใส่เกียร์แน่ๆนะครับ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนช่วยกันเสริมในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะปรับแก้ให้นะครับ ตรงไหนอยากให้เพิ่มอะไรก็แนะนำกันมาได้นะ เหลืออีก2เรื่องที่ต้องคุยนะครับ ก็คือการใช้โลนนะครับกับทีม แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฟาร์มเรือวิจัยนะครับ <laughs> ก็ถามกันมาเยอะต้องตอบด้วยในคลิปนี้นะครับ ทีมของ IRONBLOOD เนี่ยถ้าน้องใช้กันเป็นทีมนะครับ มันก็จะมี buff เสริมกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้าเราใส่บิสมาเข้าไปนะครับโลนก็จะได้ critical แรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ใส่กัปเซฟารินนะครับ รับความเสียหายลดลง แล้วก็ไลซิกเนี่ยพี่ถือว่าแนะนำมากนะครับ จริงๆน้องก็เป็นเรือเก่งลำหนึ่งนะครับ แล้วน้องจะมี Tactical Command Cruiser นะครับสำหรับเรือ Cruiser ทั้งหมดนะครับ ก็จะเพิ่มค่า Fire Power เพิ่มค่า Torpedo เพิ่มค่า Reload นะครับ 10% นะครับ ถ้าใครอยากได้ buff อะไรก็ลองเลือกใช้ตามที่พี่แนะนำแล้วกันนะครับ จริงๆโลนอยู่ทีมไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเก่งด้วยตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ ถ้าน้องจะทำโลนนะครับ มันจะมี quest ที่ 1 กับ quest ที่ 4 นะครับ ที่ต้องสะสม EXP 1 ล้านนะครับ แล้วก็ quest ที่ 4 สะสม EXP 2 ล้านนะครับ เงื่อนไขก็คือใช้เรือกองหน้าของ IRONBLOOD ไปเก็บเลเวลนะครับ เราจะได้ EXP มาเติมในส่วนนี้นะครับ เก็บจาก DOM ไม่ได้นะครับ เก็บจากคอมมิชชั่นก็ไม่ได้นะครับ เท่าที่พี่เข้าใจเนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่มันเป็น EXP จากการต่อสู้นะครับ ก็เอามาเติมในส่วนนี้ได้หมดนะครับ คือโดยหลักๆเนี่ยก็คือลงสนามนั่นแหละนะครับ ลงทะเลนั่นแหละ และในปัจจุบันนะครับ มันจะมีใบเติม EXP ให้กับเรือวิจัยเฟส1ด้วยนะครับ น้องสามารถเอาใบนี้ไปเติม EXP ได้ ถ้าน้องมีปัญหาในการฟาร์มนะสำหรับคนไม่มีปัญหาใบ EXP ของเรือเฟส1เนี่ย น้องสามารถเก็บเอาไปย่อยได้นะครับ แล้วมันจะได้แต้ม แต้มก็เอาไปแลกแปลนได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โลนเนี่ยสำหรับพี่นะ ถือว่าเป็นเรือที่เงื่อนไขในการเก็บ EXP ง่ายกว่าเพื่อนเขานะครับ เพราะว่าเงื่อนไขเรือกองหน้าของ IRONBLOOD จะมีแก๊งเซตอยู่นะครับ เซตเนี่ยถ้าจัดทีมดีๆนะครับ มันจะเป็นแก๊งที่ใช้น้ำมันน้อย แล้วก็ทรงประสิทธิภาพมากนะครับ เหมาะกับการฟาร์มเป็นอย่างยิ่ง ที่พี่แนะนำนะครับก็จะมีเซต1นะครับ แล้วก็เซต2 3นะครับที่เป็น starter นะครับ2ลำนี้สามารถ retrofit ได้นะครับ ส่วนเซตอีกลำหนึ่งพี่ว่าแล้วแต่ชอบเลยนะครับ จะเอาเซต46 ไปก็ได้นะครับ จะได้เทพให้มันสุดนะครับ หรือบางทีจะเอาพวกเซตตัวน้อยๆนะครับที่เป็นระดับ common นะครับ ก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ หรือจะใช้พวกเรือลาดตระเวนเบาก็ได้นะลาดตระเวนเบาพี่ก็แนะนำเอาไลซิกเป็นตัวนำนะครับ แล้วก็เอาเรือระดับ common ที่ retrofit ได้เนี่ยสัก 2 ลำนะครับ ถ้าเป็นแก๊งเซตนะครับ พี่แนะนำ chapter 12 เลยนะ คือถ้าทำ safe แล้ววิ่งได้นะครับ แต่ว่าน้องต้องเกียร์ดีนิดนึง แล้วก็ต้องเลเวลสูงแล้วนะครับ ถ้ายังไม่สูงพอนะครับ ประมาณสัก chapter 7 chapter 8 chapter 9 กำลังดีนะครับในการเก็บ EP คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครมีอะไรเสริมนะครับ ครั้งหน้าวันพรุ่งนี้จะเป็นเรือลำไหนเนี่ย ก็ลองแนะนำกันมานะครับ ใครอยากได้ลำไหนเดี๋ยวจัดให้นะครับ พี่จะตัดส่วนที่จะรีวิวเนื้อเรื่องออกนะครับ ก็เลย สามารถมาได้เร็ว อย่างนี้พี่ทำได้ทุกวันเลยนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ คลิปนี้ ก็ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Azur Lane นะครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ